ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
รบกันแล้วท่านผู้ชมไทยเขมรตอนนี้ก็เรียกว่า น่าจะเปิดสงครามกันแล้วนะตอนนี้ แต่เป็นสงครามในอีกรูปแบบหนึ่ง นะสงครามการ การเขาเรียกว่าอะไรการขิงกัน นี่ นะครับ ถ้าไม่ทับนะ ถ้าไม่ทับไม่ต้องไปรบหรอกให้ให้ให้คนไทยกับเขมรนี่มันรบกันตรงปราสาทนี่แหละ เออ บางคนอ่ะไม่เข้าใจเอ๊ะรบอะไรก็เขายังไม่เห็นจะรบกันเลยการรบไม่จำเป็นต้องยิงปืนนะครับการในสนามรบ ไม่จำเป็นต้องยิงปืนกันโอ้โห นะยิงระเบิดปืนใหญ่ นะ การรบก็คือการ รบด้วยยุทธวิธีการ นี่แหละสงครามปราสาทกัน นะ เห็นไหมคนไทยก็ไป การไปเยอะการยกพวกไปเยอะนี่คือการรบแบบหนึ่งเห็นไหม เขมรเนี่ยมันขนคนมาเก้าร้อยคนนี่ เพื่อมาบุกปราสาทเนี่ยนี่ก็คือการรบรูปแบบหนึ่ง นะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็ขนคนกันไปไปเที่ยวปราสาทตาเมืองธมไปต้อนรับเขมรนี่ก็คือการรบรูปแบบหนึ่ง นะครับนี่เราเริ่มรบกันแล้วนะเดี๋ยวเผื่อเผื่อบางคนยังไม่เริ่มเผื่อบางคนยังไม่รู้ตัว นี่เราอยู่ในสงครามแล้วนะ เออ นะครับ รบด้วยนี่แหละกำลังเขาเรียกว่าข่มขันข่มขวัญกัน ใครคนเยอะกว่าคนนั้นชนะ ไม่งั้นเขมรไม่ขนคนมาหรอกใช่ไหม ขนคนมานี่ก็มีการจัดตั้งกันมาทั้งนั้นนะ นะเนี่ยเขาไปสืบเขาไปถามเขมรเนี่ยลุงมาเนี่ยลุงรู้เรื่องไหมว่ามาทำไมบางคนก็ไม่รู้เรื่องบางคนบอกมาทำไมก็ไม่รู้ผู้ใหญ่บ้านให้มา อืม บางคนก็บอกว่าเนี่ยข้าวบูดให้ข้าวคนละกล่องข้าวก็บูดรถก็ไม่เย็นรถก็ร้อน เออ เห็นไหม ไอ้ไอ้ผ้าพันคอนี่ก็จัดตั้งกันมานะ เออ เนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ในสมรภูมิแล้วนะก่อนที่จะไปรบกันจริงๆอันนี้คือเริ่มต้นรบกันอย่างนี้ก่อน นะครับ อาจจะมีปะทะกันด้วยซ้ำไปนะเผลอๆอาจจะมีต่อยกันตบกัน นะ เออ นะอันนี้ต้องต้องระวังตัวนะใครจะไป นะแต่ของเขาเป็นมวลชนจัดตั้งไง ของเขมรแต่ของไทยนี่มาด้วยใจล้วนๆต่างคนต่างมานะครับ เออ นะ ต่างคนต่างมารถใครรถมันมาโอ้โหพึบ นะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็ให้รู้ไว้นะว่าใครจะไปนี่ก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมร่างกาย นะเตรียมกล้องมือถือเตรียมอะไรไว้นะครับถึงเวลามีอะไรขึ้นมาเนี่ยเออ นั่นแหละ นะ สถานการณ์เดือดแล้วตอนเนี้ยนะ เออนี่แหละครับนี่คือการสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะ เออเผื่อใครยังไม่รู้ทันแอดมินก็บอกให้ฟัง เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ